สวัสดีเพื่อนๆชาว TikTok ทุกๆคนนะครับวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวทะเลกันนะครับที่จังหวัดระยองนะครับซึ่งตอนนี้เราก็เริ่มออกเดินทางและออกจากจังหวัดลพบุรีมุ่งหน้าไปสู่ระยองครับถนนค่อนข้างจะโล่งนะครับผม ที่แรกที่เราจะไปก็คือหาดทรายแก้วนะครับเป็นที่พักแรมที่แรกของเรานะครับเราจะไปกางเต็นท์อยู่ที่นั่นนะครับ1คืนนะครับ แล้วค่อยออกเดินทางไปยังเกาะเสม็ดในวันถัดไปนะครับผม วิวสวยมากครับ ค่อนข้างเป็นหาดส่วนตัวครับหาดทรายแก้ว เสร็จแล้วเราก็ขึ้นเรือไปที่เกาะเสม็ดนะครับในช่วงเช้านะครับทุกคนบรรยากาศดีมาก ฟ้าสวยทะเลใสครับผม วิวก็สุดยอดมากอันนี้ก็จะเป็นเรือสปีดโบ๊ทนะครับ น้ำใสมากครับทุกคน ที่แรกที่เราจะไปครับก็คือเกาะทะลุนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาที่เกาะเสม็ดแล้วครับจุดเด่นของเกาะเสม็ดก็จะเห็น นางยักษ์ผีเสื้อสมุทรครับยืนตระหง่านอยู่ท่าเรือนะครับเราขึ้นรถครับขึ้นรถสองแถวไปครับภายในเกาะก็จะมีรถสองแถวนะครับให้ เยี่ยมชมบนเกาะนี้นะครับผม หลังจากเราเดินเล่นแล้วครับเราก็จะขึ้นเรือนะครับไปที่เกาะทะลุนะครับผม มุ่งหน้าไปเกาะทะลุเลยนี่ครับเกาะทะลุที่แรก นี่สำหรับอาหารว่างของเรานะครับผม ก็จะมีผลไม้รากไม้เยอะแยะมากมายนะครับบนเกาะทะลุนะครับ หลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับเราก็เดินขึ้นไปบนยอดเขานะครับเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งที่สวยมากๆนะครับทุกคน นี่เลยครับ